สวัสดีครับ ทุกคนอยากประสบความสำเร็จครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะไปถึงจุดนั้น หลายคนตั้งเป้าไว้ดี แต่กลับไม่เข้าใกล้เป้าหมายเลย เพราะมีบางอย่างที่ค่อยๆ ฉุดพาเราออกห่าง ไม่ใช่โชค ไม่ใช่พรสวรรค์ครับ แต่มันคือพฤติกรรมที่เราทำอยู่ทุกวัน โดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะพาคุณมาเช็คให้ชัด นี่คือ เจ็ด พฤติกรรมที่อาจดูเหมือนเล็กน้อย แต่ถ้าทำบ่อยๆ มันจะกลายเป็นกำแพงที่ขวางคุณจากความสำเร็จครับ พฤติกรรมที่ หนึ่ง ผัดวันประกันพรุ่งไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยทำ ใครเคยพูดแบบนี้กับตัวเองบ้างครับ นี่คือคำพูดที่อันตรายที่สุดคำหนึ่ง เพราะทุกครั้งที่คุณผัดงานออกไป คุณไม่ได้แค่เลื่อนสิ่งที่ต้องทำ คุณกำลังเลื่อนชีวิตตัวเองออกไปด้วย หลายคนบอกว่าผมยังไม่พร้อม แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ คนที่สำเร็จ เขาเริ่มตอนยังไม่พร้อม เขาเริ่ม วันนี้แม้จะยังไม่มั่นใจ เขาเชื่อว่าการลงมือทำจริง คือวิธีเรียนรู้ที่ดีที่สุด แต่ถ้าคุณรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน คุณจะรอไปตลอดชีวิตครับ พฤติกรรมที่สอง ขาดวินัย แรงบันดาลใจคือจุดเริ่มต้น แต่มันอยู่กับเราไม่นานครับ มีแค่วินัยเท่านั้นที่อยู่กับเราไปจนถึงเป้าหมาย คนที่ไม่มีวินัย จะทำเฉพาะตอนรู้สึกอยากทำ แต่คนที่มีวินัยจะทำแม้ในวันที่ไม่อยากทำเลย วินัยไม่ใช่สิ่งน่าเบื่อ แต่มันคือสิ่งที่ช่วยให้คุณก้าวผ่านอารมณ์ชั่วคราว คุณจะไม่พัฒนา ถ้าคุณทำเฉพาะเวลาที่อารมณ์ดี แต่คุณจะโตเร็วมาก ถ้าคุณฝืนทำในวันที่อยากจะหยุด วินัยทำให้คุณมีพลังใจ และพลังใจคือเชื้อเพลิงของคนสำเร็จ พฤติกรรมที่สาม กลัวล้มเหลวจนไม่กล้าลอง ผมเจอหลายคนเก่งนะ มีไอเดียดีมาก แต่ไม่กล้าทำ ไม่กล้าเริ่ม เพราะกลัวว่าจะพัง กลัวโดนหัวเราะ กลัวเสียหน้า แต่คุณรู้ไหมครับ คนที่ประสบความสำเร็จ เขาล้มเหลวบ่อยกว่าคุณแน่นอน แต่เขาไม่กลัว เพราะเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้ง ความล้มเหลว ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่ดีที่สุด ทุกคนที่เก่งก็เคยเป็นมือใหม่มาก่อน แค่คุณกล้าเริ่มต้น คุณก็เกินครึ่งทางแล้วครับ ส่วนอีกครึ่ง เรียนรู้ระหว่างทางไปเลย พฤติกรรมที่สี่ อยู่กับคนที่ดูดพลังชีวิต คนรอบตัวคือสิ่งแวดล้อมที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลกับเรามากที่สุด ถ้าคุณใช้เวลาทั้งวันกับคนที่บ่น ไม่เชื่อในความฝัน คนที่ชอบพูดว่า อย่าคิดเยอะ ทำไปก็เหนื่อยเปล่า คุณจะเริ่มเชื่อแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการหยุดโต แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาอยู่กับคนที่มองบวก คนที่ผลักดัน สนับสนุน และลงมือทำจริง คุณจะรู้สึกว่าใจมันลุกขึ้นมาอีกครั้ง อย่าอยู่ใกล้คนที่ดูดไฟในใจคุณ อยู่กับคนที่เติมไฟดีกว่าครับ เพราะพลังของเราขึ้นอยู่กับใครที่อยู่ข้างๆ พฤติกรรมที่ห้า เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา เราทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง แต่หลายครั้งเรากลับเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่น เห็นเขารวย เราเริ่มน้อยใจ เห็นเขาเก่ง เราเริ่มท้อ สุดท้ายก็หมดกำลังใจ ไม่อยากพัฒนา แต่คุณรู้ไหม การเปรียบเทียบที่ดี ไม่ใช่กับคนอื่น แต่คือการเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวาน คำถามคือ วันนี้เราเก่งขึ้นกว่าตัวเองเมื่อวานไหม ถ้าใช่ แค่นั้นก็พอแล้วครับ พฤติกรรมที่ หก ใช้เวลาหมดไปกับสิ่งไร้ค่า หลายคนบอกว่า ผมไม่มีเวลา แต่พอเช็คดู วันหนึ่งเล่นมือถือ ห้า ชั่วโมง ดูซีรีส์ สาม ตอนติด กด TikTok แบบไม่รู้ตัวจริงๆ แล้วเราไม่ได้ไม่มีเวลา เราแค่ใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่ได้พาเราไปไหน เวลาหนึ่งวันของทุกคนมีเท่ากัน แต่คนที่สำเร็จเขาเลือกลงทุนเวลากับสิ่งที่ให้ผลตอบแทน ไม่ต้องเลิกเล่นมือถือ แต่ต้องรู้ขอบเขต รู้ว่าอะไรสำคัญกว่า และกล้าเลือกสิ่งที่ใช่ เพราะเวลาเป็นทรัพย์สินเดียวที่ใช้แล้วเรียกคืนไม่ได้ครับ พฤติกรรมที่ เจ็ด ไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ พฤติกรรมสุดท้ายนี้ดูเหมือนจะเล็ก แต่จริงๆ แล้วมันอันตรายที่สุดเลยครับ คุณอาจมีความฝัน มีเป้าหมาย แต่ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณคู่ควร คุณจะไม่เริ่มต้น ไม่ลงมือ และไม่สู้เต็มที่ความไม่เชื่อในตัวเอง เป็นเหมือนยางลบที่ลบโอกาสดีโอกาสดี ออกไปจากชีวิตคุณทีละนิดจำไว้ครับ คุณไม่ต้องรอให้เก่งถึงจะเริ่ม แต่คุณต้องเริ่มถึงจะเก่ง ถ้าคุณเริ่มต้นวันนี้ วันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเองที่กล้าพอ เพราะทุกอย่างเริ่มจากความเชื่อครับ นี่คือ เจ็ด พฤติกรรมที่อาจดูเล็กน้อย แต่ถ้าคุณทำซ้ำทุกวัน มันจะสะสมจนกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ ข่าวดีคือ คุณหยุดมันได้ตั้งแต่วันนี้ เพราะความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือการจัดการตัวเองอย่างมีสติ เริ่มจากเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ ฝึกวินัย หยุดผัดวัน เลิกกลัว และเริ่มเชื่อในตัวเอง คุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิด แค่กล้าก้าวออกจากสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้ แล้วคุณจะได้เห็นว่าคุณไปได้ไกลแค่ไหนครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สู้ไปด้วยกันนะครับ